Admin พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่บ่อน้ำผุดครับ
เอาเมื่อกี้เห็นที่สุรินทร์เลี้ยวหัวกลับไปแล้ว
นี่ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 8 บ้านทุ่งหง ตำบลทุ่งคา มีนักท่องเที่ยวมาเยอะแยะมากมายเลย ไปดูกัน นี่ เจอน้องคิวด้วยน้องคิวประชาสัมพันธ์วันนี้น้องคิวเอาคณะมากี่คน
มา4 คนครับวันนี้
4 คนโอ้แล้วที่เหลือล่ะนักท่องเที่ยว
นักท่องเที่ยว
มาประมาณเท่าไหร่วันนี้50ได้ครับได้ครับได้นะ50นะ เอาพาท่านผู้ชมไปดูบรรยากาศเลยไป เล่าว่าตอนสึนามินะครับได้เกิดบ่อน้ำผุดขึ้นมาที่นี่ หลังจากที่เกิดสึนามิแล้ว บ่อน้ำผุดก็เกิดมาเลย เพราะว่าน้ำที่นี่จะมีทรายขาวๆเหมือนทรายน้ำทะเล ไหลขึ้นมาจากบ่อ
เอาเมื่อกี้เห็นที่สุรินทร์เลี้ยวหัวกลับไปแล้ว
ว่าจะกลับพอดีมันทางผ่านเลยแวะเก็บหน่อยนึง โอ้ใส่กิ๊บเลยเหรอครับ โอ้ ใส่กิ๊บเลย บ่อน้ำผุดตั้งอยู่ที่บ้านทุ่งหงหมู่ที่ 8 ตำบลทุ่งคา เรามาที่นี่ก็จะมาขอพรกับปู่เจ้าน้ำผุดครับ มักจะประสบความสำเร็จ ทุกท่านเลย นักท่องเที่ยวก็มากันเยอะมากเลยนู่น วันนี้มาหลายสิบท่านครับ และนี่ก็เป็นไก่นำมาถวายปู่เจ้าหลังจากที่ขอพรสำเร็จแล้ว เด็กๆหรือคนป่วยผู้หลักผู้ใหญ่ผู้แก่ผู้เฒ่าผู้แก่ก็จะมาแช่น้ำนี่ที่นี่ถือว่าเป็นน้ำที่บริสุทธิ์มาแช่ น้ำแก้ปวดแก้เมื่อยแก้อัมพฤกษ์อัมพาตนะครับ นี่ก็จะมาเล่นกันบริเวณนี้ แล้วก็ส่วนด้านนี้ ไม่ต้องพูดถึง ปลานับล้านตัว มาให้อาหารกันได้เลย
เป็นไงไม่ได้มานานตัวใหญ่ขึ้นเยอะเลยนะ
เราไปทักทายน้องปลากัน เมื่อกี้หัวหน้าทักน้องปลาว่าไงนะ
ปลาเยอะมากเลยท่านสุรินทร์ สวัสดีครับน้องปลาโอ้โหตัวใหญ่ขึ้นเยอะเลยเราไม่เจอกันนานแล้ว
สวัสดีครับน้องปลา เราไม่เจอกันนานแล้วนี่มาโอ้ยเขาคิดถึง
โอ้ หิวแล้ว
พวกเรา
นี่ปลาบ้าก็มีปลา
โอ
บ้าคือปลาที่หาง
้
ปลาครับปลาครับก็ยัง
แดงๆที่กรมประมงปล่อย ปลา
ปลาพุทเพาะ
สุลต่านนะที่มาเลเซียตัวนึงโลนึง400
ปลาครับ
โอ้มี
500
นี่
กินได้ปลาหางแดงกับปลาบ้า
สารพัดปลา
ตะเพียนนี่ปลา
เพียน
นี่ปลามีปลาจีนปลานิล ตัวใหญ่ๆนี่เหมือนปลาจีนอ่ะ
ใหญ่มากแล้วคุ้นมือมาก
ปลาเยอะ
มากมาย